ผู้ต้องขังผมจะสอนเสมอนะว่าอย่าโทษว่าสังคมไม่ให้โอกาสนะครับเพราะคุณอยู่ในเรือนจำเนี่ยคุณต้องมีค่าข้าวค่าอาหารต่อหัวต่อคนต่อวันเนี่ยวันละประมาณจริงๆสี่สิบกว่าบาทแต่คิดว่าสี่สิบบาทนะครับพี่ดู
ตีแบบกลมๆสี่สิบ
ครับหนึ่งคนสี่สิบ สิบคนสี่ร้อย
อ่า
ร้อยคนสี่พัน พันคนสี่หมื่นหมื่นคนสี่แสน
พันคนสี่หมื่น
แสนคนสี่ล้านนักโทษสามแสนวันละสิบสองล้านครับค่าข้าว
ก็ประชาชนทุกคนช่วยกันจ่ายให้คุณอยู่
โทษ ครับ ครับวันละสิบสองล้าน
อ่า
หนึ่งเดือนสิบสอง สามสิบหก สามร้อยหกสิบล้าน
อ่า
หนึ่งปีมีสิบสองเดือนเก้าสิบสองคูณสามร้อยหกสิบไปก็ประมาณ
อะไร
สี่พัน กว่าล้านครับเกือบ ห้าพัน ล้านเฉพาะค่าข้าวนะครับ
เออยังไม่นับอย่างอื่นนะ
ใช่ครับผมคิดแล้วถ้ามาสร้างโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยสร้างได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โรงเรียน
ต่อปี
ครับให้นักเรียนเรียนหนังสือได้มา สี่ถึงห้าหมื่นคนสังคมให้โอกาสคุณนะไม่ใช่สังคมไม่ให้โอกาสแต่ตัวคุณให้โอกาสตัวคุณยัง คุณพร้อมจะเปลี่ยนตัวคุณยัง
อ่า
หาทุกวันนี้หนึ่งมือซ้ายถือปากกาครับมือขวาถือกุญแจ มือซ้ายถือปากกาไว้บอร์ดเพื่อเขียนเพื่อสอนเพื่อให้ความรู้เพื่ออบรมถือไม้เพื่ออบรมเขามือขวาถือกุญแจคอยเปิดเข้าเข้าขึ้นไปห้องขัง
อืม คอยขังเขาด้วย
ครับคอยลงมาลงมาเนี่ยครับมันต้องทำอย่างนี้ครับ
อ่า ความสุขของคุณคืออะไรครับ
ความสุขของผมคือผมมีความเชื่อว่าทำงานทุกวันได้บุญทุกวัน วันนี้ไปทำบุญด้วยจะบอกดีตลอดครับ
อืม อืม
เหยียบเท้าเข้าคุกปุ๊บวันนี้ได้บุญแล้ว
อ่า
เพราะทุกวินาทีที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยผู้ต้องขังเมื่อเห็นเราเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเห็นคนที่ที่เป็นมิตรกับเขา
ฮะ
เข้าไปสอนเขาเข้าไปแก้ไขเขาได้ครับ
ทุกคนเปลี่ยนได้ทุกคนทุกคนมีมีความสามารถที่จะเปลี่ยนได้
เป็นได้ครับ ครับ
และนั่นคือเป้าหมายของคุณไหมครับเนี้ย
ครับเป็นเป้าหมายเลยครับผมผมเนี่ยรับรับราชการเนี่ยผมก็มีมีความเชื่อว่าทำงานให้กับแผ่นดินนะนะอธิการบดีมหาวิทยาลัยทานจีนถามว่าประเทศจีนของผมเนี่ยมีปัญหานักโทษจีนเนี่ยชอบแหกหักหลบหนีซึ่งเขามีผู้คุมหนึ่งแสนคน มีนักโทษหนึ่งล้าน
เขาหนึ่งต่อสิบ
ครับ
เราหนึ่งต่อสี่สิบทำไมของเราไม่แหกหัก
แล้วหนึ่งต่อสี่สิบเมื่อทำไมของเราอยู่กันได้ครับถามเราผมก็ตอบไปว่า
เรานานๆมีที อ่า ว่า
เราอยู่ทั้งพระเดชและพระคุณพระเดชก็คือเราใช้กฎหมายเนี่ยในการควบคุมดูแลแต่พระคุณเนี่ยเรามองเรื่องของความเป็นพี่เป็นน้องกันเราเป็นคนไทยด้วยกันเราเกื้อกูลให้ทีถ้อยอาศัยกัน
แล้วทำไมนักโทษเราเยอะจัง
ผมมองหลายองค์ประกอบนะครับแต่องค์ประกอบที่สำคัญก็คือองค์ประกอบที่เกี่ยวกับกฎหมายของประเทศไทยเรา
อืม
นะครับทุกวันนี้กฎหมายประเทศไทยเราลองไปดูได้เลยแทบทุกมาตราเนี่ยนะที่เป็นเรื่องของบทความผิดนะฮะอะไรต่อมีอะไรเราจำคุกเป็นหลัก นะครับซึ่งผมก็บอกผู้ต้องขังทุกคนเลยว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเป็นวิสัยของคนคนมันผิดพลาดได้แต่การให้อภัยและแก้ไขตัวเองมันเป็นวิสัยของมนุษย์
อืม
เพราะนั้นมนุษย์จะต้องรู้จักแก้ไขพัฒนาตัวเองสองสำคัญมากครับพี่ดูคือครอบครัวครับ
ให้อภัยแล้วก็แก้ไขซะ
เยาวชนและผู้ต้องขังเราเนี่ยที่อยู่ในสถานพินิจหรืออยู่ในเรือนจำก็ดีเนี่ยมาจากครอบครัวที่มันไม่สมบูรณ์พ่อแม่อาจอยู่ด้วยกันนะแต่พูดจาไม่ใช่ภาษาดอกไม้
เขาเรียกอะไรนะเป็นเป็นอบรมสั่งสอนน่ะพูดง่ายๆอ่ะ
บาง ใช่ครับ หรือ
พ่อแม่ไม่มีเวลาหรือไม่อยากทำหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ผมจึงอยากวิงวอนคนไทยเรานี้นะครับว่า
ช่วยกัน
ช่วยกันทำครอบครัวให้สมบูรณ์แล้วก็ที่สำคัญยิ่งยิ่งมากๆเลยคือเรื่องของการศึกษาครับ
อ่า ครับ
ต้องเปลี่ยนเยาวชนไทยให้เชื่อให้ได้ว่าประเทศชาติเราในเวลานี้กำลังจะเสียเอกราชนะครับคือเสียเพราะยาเสพติดครับแล้วก็คนที่ทำผิด ที่ติดคุกอยู่ทุกวันนี้ก็จะเป็นพวกรายย่อยที่เป็นส่วนใหญ่ รายใหญ่จริงๆเนี่ยบางทียังนั่งลอยนวลมีหน้ามีตาในสังคมก็ยังมีมันถึงได้แย่ลงดาวลงไม่ต้องไปโทษใครเลยครับเราไม่ต้องไปแก้ที่ใครเริ่มที่ตัวเราเลยครับ